เมื่อเร็วๆนี้ ตำรวจไซเบอร์ได้ทำการจับกุมผู้กระทำผิด ทั้งเจ้าของบริษัทและลูกจ้างรวม สี่ คน หลังจากการตรวจค้นโกดังในพื้นที่กรุงเทพและขอนแก่น พบของกลางเป็นข้อมูลเหยื่อจำนวนมาก อาทิ ชื่อ ที่อยู่ บัญชีม้า ซิมการ์ด และโทรศัพท์มือถือหลายเครื่อง
โดยจับกุมนายศิวัตรอายุ สามสิบสอง ปีเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็ลูกจ้างอีก สาม คน ซึ่งนายศิวัตรยอมรับว่าเขากับลูกน้องร่วมกันส่งพัสดุหลอกเก็บเงินปลายทางจริงๆ นายศิวัตรบอกว่าเขาใช้วิธีเปิดเพจร้านขายสินค้าออนไลน์ เพื่อเก็บรายชื่อผู้สนใจจากการยิงแอดโฆษณา แล้วนำรายชื่อและที่อยู่เหล่านั้นมาใช้เป็นเหยื่อ เพื่อส่งพัสดุเก็บเงินปลายทาง โดยในพัสดุมักเป็นสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ หรือไม่ตรงกับที่โฆษณา เช่น เสื้อผ้ามือสอง แทนที่จะเป็นมือถือเป็นต้น และใช้บัญชีม้าเพื่อรับการจ่ายเงินของเหยื่อ การส่งสินค้าให้แต่ละราย เขาจะกำหนดให้มีราคาไม่เกิน สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งชิ้น เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต และเขาจะส่งให้ผู้ใช้ user รายละ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อเดือน
ทำให้เขามีรายได้จากการหลอกเก็บเงินปลายทางนี้ ห้าแสน บาทต่อเดือน และผู้ต้องหาได้ให้การอ้างว่าเพิ่งทำผิดมาเพียงหนึ่งปีเท่านั้น
แต่ทางตำรวจยังไม่เชื่อในคำให้การดังกล่าวของผู้ต้องหา เพราะผู้ต้องหามีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ เช่นมีโกดังในกรุงเทพและจังหวัดขอนแก่น มีการจ้างพนักงานบรรจุและเตรียมสินค้า มีบัญชีม้าไว้รับเงิน มีซิมการ์ดเป็นจำนวนมาก จึงเป็นลักษณะแยกหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน
คำแนะนำสำหรับประชาชนในการป้องกันการถูกหลอก หนึ่ง ก่อนจ่ายเงินปลายทาง ให้สอบถามยืนยันกับสมาชิกในบ้าน ว่าใครเป็นผู้สั่งสินค้าจริงหรือไม่ ให้โทรถามคนในครอบครัวเสียก่อน ถ้าไม่ได้สั่งก็ไม่ต้องจ่ายค่าสินค้า
สอง หลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลส่วนตัวจากหน้าเว็บที่ไม่น่าเชื่อถือ และระมัดระวังตอนคลิกโฆษณาออนไลน์ อย่าให้ที่อยู่หรือเบอร์ โดยไม่จำเป็น
สาม ถ้าได้รับพัสดุต้องสงสัย ให้บันทึกภาพหรือคลิปเป็นหลักฐาน แล้วแจ้งตำรวจ หรือศูนย์คุ้มครองผู้บริโภค สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก ทันที ดังนั้นขอให้เช็คให้ดีก่อนจ่ายปลายทางนะจ๊ะ